จัดสดสดบอสสิงโตหนึ่งต่อหนึ่งเลือดห้าล้านเก้า เค มา ตายเป็นตายครับท่านผู้ชมนะฮะ ไม่มีคนมาช่วยแน่นอนครับผม จัดไป อ่ะ อื้อหือมาถึงหกก่อนเลย อืม มา มา ไอ้หนู แน่ เฮ้ย อื้อหือ จับอีกแล้ว จับอีกแล้ว เฮ้ย เฮ้ย อื้อหือ อ้อ skill โคตรแรง แรงโคตร เฮ้ย อืม นะ อื้อหือ ฮุกพี่มาอีกแล้วนะ มา เอ้าเสือกหลบได้อีกเจ็ดแค่ละ อืม โอ้ย โอ้ย อื้อหือเกือบตาย โอ้ อย่าดูดอย่าดูดพี่ อื้อหือ เฮ้ย แม่งทำไมหลบเก่งจังวะตัวกูเนี่ย โอ้จับอีกแล้วพ่อคุณ พ่อคุณลุงช่อง โอ้มีคนมาช่วย โคตรใจดี โอเคสวยงามมากเลยเพื่อน ขอบคุณมากๆขอบคุณหลายๆ อืม นั้นไป เฮ้ยโอ้โหเจ็บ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  ทำอะไรทำอะไรทำอะไร เฮ้ยเอาท่านี้ก็ เออ let's go baby ชิมาชิมาชา อาชิยาเฮ้ยโอ้โหอาชา โอ้ shit holy shit เกลียดท่านี้ที่สุดละไอตัวเนี้ยจริง ท่าแม่งโหด มา ต่อยมา ต่อยมาไอ้หนุ่ม อืม เฮ้ยมีสองคนแล้วเว้ย มาจากไหนกันวะเนี่ย มา บึ้มนั่นนะ เราจะตายไม่ได้เราจะตายไม่ได้เราจะตายไม่ได้ เฮ้ย จับอีกแล้วลุง ลุงสิงโตใจเย็นๆนะครับพี่ โอ้ โห โอ้ย เจ็บมาก โอ้ยเฮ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 ้ย เฮ้ยมึงมึงส่งต่อเลยเหรอ ใจเย็นดิเฮ้ย เอ้ย เกือบตายเชี่ย เฮ้ย ปึ้มโอเค อย่าดึงลุงอย่าดึง โอ้เช็ด ลุงอย่าดึงผมลุงลุงอย่าโกง หิวเร็วหิว โอ้ยโอ้ยหลบได้โอ้ยสายหลบ มาลุง ต่อยมาเลยนั่นแน่ขอรีเลือดแป๊บ บึ้มโอเคไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วครับ โอ้ยลุงลุงลุงใจเย็น ต่อยมาเลยต่อยมาเลย ต่อยมาเลย skill ยับ เฮ้ยโอ้โหแรงแรงแรง เฮ้ยชึบ ลุงดึงผมอีกแล้วนี่โอ้ยังไม่ใช่ดึง โอเค เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อไม่โดนไม่โดน เฮ้ย โอ้ เฮ้ย โอ้ย เติมเลือดแล้วกด อืม มีกังฟูมาช่วยสองคนแม่ง เออเนี่ยเป็นหันไปตีกังฟูบ้างอะไรบ้างไม่ใช่ตีแต่กู เฮ้ยเฮ้ยท่านี้ก็ ปึ้ง สวยงาม ทำอะไรทำอะไรครับ เลือดเหลือเท่าไหร่ล้านกว่า เฮ้ยเจ็บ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  ลุงแม่งเล่นแรงมากเล่นแรงมากครับ เล่นแรงมากครับ เฮ้ย เอาเว้ย เฮ้ยมาอีกแล้ว บึ้มนั่นแหละ เฮ้ย ลุงแกจะตายแล้ว เฮ้ย ไม่เอาไม่เอาลุงไม่เอาไม่เอาลุงอย่า มาอีกแล้วท่านี้อีกแล้วลุงแม่ง โคตรบ้า ลาก่อยลุงเลือดเหลือสองแสนตายแล้วแหละ ลาก่อนนะครับ เรียบร้อยคุณลุงสิงโต เย่เย่ เย่ <laughs> เสร็จสมบูรณ์ไปอีกหนึ่งภารกิจนะครับผมกับน้องไฟนะฮะจริงๆว่าจะโซโล่นะครับผม แต่ถ้าเขาสองคนนี้ไม่มาผมว่าผมน่าจะไม่ไหวนะครับ อืมต้องขอบคุณเขาสองคนนี้มากๆนะครับผม สุดยอดไปเลยฮะ